สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้เรามาทำครีมใช้กันค่ะ สูตรนี้จะช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใส หน้าเด้งแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ใช้ต่อเนื่องเพียง 7 วันก็เห็นผลแล้วค่ะ และวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งส่วนผสมหลักของเราคือกาแฟนะคะ หาง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ กาแฟนอกจากเราจะดื่มเพื่อสร้างความกระปรี้กระเป๋าให้กับร่างกายแล้ว กาแฟยังมีคาเฟอีนที่เป็นประโยชน์ต่อผิวพรรณอีกด้วยนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวเด้งและมีความยืดหยุ่น ช่วยดีท็อกผิวเผยหน้าขาวใส และมีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอริ้วรอยก่อนวัย และลดรอยบวมคล้ำใต้ตาได้อีกด้วยค่ะ สำหรับส่วนผสมก็จะมีกาแฟ มะนาว ว่านหางจระเข้ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มผสมกันเลยนะคะ ใช้เจลว่านหางจระเข้2ช้อนค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้ว่านหางจระเข้สดเนื้อครีมจะออกมาเหลวกว่าค่ะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้นอกจากจะเติมน้ำให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้ว ยังช่วยลดความมันบนใบหน้า ลบรอยฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปเป็นกาแฟค่ะ จะใช้เป็นกาแฟดำนะคะ หรือถ้าไม่มีจะใช้เป็น 3 in 1 ก็ได้เหมือนกันค่ะ ใช้กาแฟเศษ1/4ช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนผสมกาแฟกับว่านหางจระเข้ให้เข้ากันก่อนนะคะ พอกาแฟละลายเข้ากันดีแล้วใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้เลยค่ะ จะใช้1ช้อนนะคะ สำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วมีวิตามินอ e สูงค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว และไม่ทำให้ผิวเหี่ยวด้วยค่ะ จากนั้นเป็นน้ำผึ้งค่ะ ใช้น้ำผึ้ง1ช้อนนะคะสำหรับน้ำผึ้งจะช่วยบำรุงผิว เพราะในน้ำผึ้งมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิวมากมายเลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ และสุดท้ายเป็นมะนาวค่ะ เราจะใส่มะนาวด้วยนะคะ ซึ่งในมะนาวจะมีวิตามินซีสูงช่วยผลัดเซลล์ผิว และทำให้หน้าขาวกระจ่างใสค่ะ และในระหว่างคนผสม ถ้าส่วนผสมเหลวเกินไป ก็สามารถเพิ่มเจลว่านหางจระเข้ได้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเนื้อครีมคนผสมกันได้ที่แล้วจะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็หากระปุกเล็กๆมาใส่ไว้ใช้ได้เลยนะคะ สำหรับวิธีใช้สูตรนี้ก็ให้ทาตอนกลางคืนค่ะ ทาทั่วใบหน้าและลำคอ โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ และสูตรนี้ไม่แนะนำให้ทาตอนกลางวันค่ะ เพราะว่าเราใส่มะนาวไปด้วย วิตามินซีจะไวต่อแสงมากค่ะ จะทำให้หน้าดำได้นะคะและในตอนกลางวันที่สำคัญกว่านั้นคือครีมกันแดดค่ะ เพื่อนๆต้องไม่ลืมทาครีมกันแดดนะคะ และสำหรับวิธีเก็บรักษาสูตรนี้จะสามารถเก็บรักษาได้ 2 อาทิตย์เลยค่ะ ใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บใส่ตู้เย็นด้วยนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้ 7 วันก็เห็นผลแน่นอนค่ะ ผิวขาวใสขึ้นมาเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับความสวยความงามค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ